สวัสดีครับทุกท่านที่มีความรักและชื่นชอบในนาฬิกานะครับวันนี้ร้านตลาดนาฬิกาจะมารีวิวนาฬิกาที่หลายท่านรอคอยนะครับก็คือ นาฬิการุ่นพิเศษจาก SEIKO นะครับในซีรีส์ของ SEIKO เรือนไทยนะครับ ซึ่งจะมีหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราเริ่มต้นรับชมรีวิวกันเลยนะครับ นาฬิการุ่นนี้นะครับก็คือนาฬิกา SEIKO Monster SOUTH หนังตะลุงนะครับเป็น SEIKO Thailand ครบรอบ 30 ปี SEIKO Thailand รุ่น Limited Edition นะครับ รหัสรุ่นก็คือ SRPG55K1 นะครับก็คือเป็นนาฬิกาตัวแทนของภาคใต้นะครับ ลักษณะของ ตัวโมเดลก็ใช้ตัวของ SEIKO Monster นะครับ นำมาทำเป็นรุ่น Limited สำหรับซีรีส์นี้นะครับ ความเป็นมาของซีรีส์พิเศษเรียวไทยภาคใต้นะครับมีแรงบันดาลใจจากการออกแบบ มาจาก ความ อุดมสมบูรณ์ของทะเลนะครับของภาคใต้นะครับ จึงได้นำสีสันของท้องทะเลมาทำเป็นสีของหน้าปัดนาฬิกาเรือนนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลัง ก็จะมีเอกลักษณ์ของภาคใต้อย่างหนึ่งก็คือนะครับ รูปของ นี่ครับ รูปของตัวละครเท่งนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของ เอกลักษณ์ของภาคใต้นะครับ เป็นตัวละครของหนังตะลุงเอกลักษณ์วัฒนธรรมของภาคใต้ แล้วก็ ภาคใต้ถือเป็น แหลมทองของไทยนะครับ ดังนั้นในรุ่นนี้เข็มนาฬิกา นาทีชั่วโมงวินาทีจึงเป็นสีทองนะครับ โดยรวมนะครับรุ่นนี้ จึงมีมนต์เสน่ห์อย่างที่ไม่น่าเชื่อนะครับในกราฟิกยังไม่สวยเท่าตัวจริง เรือนนี้ผลิตมาเพียง 1,991 เรือนเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าสวยงามสมการรอคอยนะครับสำหรับ Monster ภาคใต้เรือนนี้นะครับ ด้วยสีสันที่เล่นโทนนะครับ ตามเขาเรียกว่าปรับตามระดับน้ำนะครับ ด้านตรงกลางก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนแล้วก็เข้มขึ้นที่บริเวณขอบนะครับผม ตัวเรือนของ Monster เรือนนี้ก็จะอยู่ที่ 42.4 มิลลิเมตรนะครับ ความหนาก็อยู่ที่ 13.3 มิลลิเมตร การกันน้ำของเรือนี้ก็กันได้ที่ 200 เมตรนะครับ ภายในก็บรรจุกลไก automatic 4R36 24 Jewel นะครับ สำรองพลังงานได้ 41 ชั่วโมง กระจกก็จะมาแบบพิเศษก็คือเป็นกระจก sapphire กันรอยแบบมีเลนส์ขยายดูวันที่นะครับ เดี๋ยวปรับให้ดูวันที่จะได้ชัดๆเพราะว่าเข็มนาทีเลื่อนมาบังพอดีนะครับ นี่ครับ จะเป็นเลนส์ขยาย sapphire นะครับ กระจก sapphire กันรอย ขอบของนาฬิกาก็จะเป็นขอบนะครับ สี slate สีน้ำเงินนะครับ สวยงามนะครับ โมเดล Monster ก็ถือว่าเป็นโมเดลที่ขึ้นชื่อนะครับ สวยงามขายดีที่สุดของ SEIKO นะครับ ด้วยขนาดแล้วก็รูปทรงที่เข้าข้อกับข้อมือได้ดีนะครับ เรือนนี้จะแสดงเวลาแบบ 3 เข็มนะครับ พร้อมกับแสดงวันที่ที่ตำแหน่ง 3 นาฬิกา บริเวณ marker แล้วก็เข็มก็จะมี lumibright เรืองแสงได้ชัดเจนในที่มืดนะครับ เรือนนี้ฝาหลังจะเป็นฝาหลังแบบทึบนะครับ เป็นฝาหลังเกลียว ด้านหลังก็จะมีคำว่า Limited Edition นะครับ พร้อมกับ Serial Number นะครับ ที่ด้านล่าง จะมีหมายเลขประจำเรือนทุกเรือนไม่ซ้ำกันนะครับ แล้วก็จะเพิ่มรูปของตัวละครเท่งนะครับ ที่ด้านซ้ายของฝาหลังนะครับ ของโลโก้ มีสวยงามครับฝาหลังรุ่นนี้ สายรุ่นนี้ก็จะเป็นสายสแตนเลสตันนะครับ แบบล็อก 2 ชั้นนี่มีโลโก้ SEIKO นะครับ ขัดลายได้สวยงามครับสาย Monster เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ สายรุ่นนี้จะเป็นสายแบบมีหมุดนะครับล็อก หมุดล็อกที่ด้านท้ายของสลักนะครับเวลาต่อก็อาจจะยากลำบากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าคนเคยตัดแล้วก็ไม่ยากนะครับ แล้วก็ส่วนที่ขยายชุดดำน้ำก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ สายที่ขยายนี่ครับจะอยู่ฝั่งนี้ นี่ เวลาใส่ชุดดำน้ำก็ขยายได้นะครับ ภาพรวมก็สวยงามน่าใช้นะครับ ถือว่าเป็นนาฬิกาที่มาแรงนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับผม เพราะว่าพอสินค้าถึงร้านปุ๊บเนี่ยลูกค้าที่จับจองไว้ก็ทยอยมารับนะครับ ไปเยอะเลยนะครับทำให้ตอนนี้เหลืออยู่ติดที่ร้านไม่กี่เรือนนะครับ ก็พอที่จะเอามารีวิวให้ลูกค้าหลายๆท่านได้ชมกัน นี่ครับขึ้นข้อนี้สวยงามจริงๆนะครับโอ้โหแวววาววิบวับเลยนะครับเรือนนี้ ยิ่งหน้าเข็มสีทองนี่ก็ทำให้นาฬิกาเราดู มีเสน่ห์นะครับตัดกับ พื้นท้องทะเลสีฟ้าของภาคใต้นี้ก็ทำให้นาฬิกาสวยงาม แวววาว ขึ้นข้อมากจริงๆนะครับเรือนนี้ ท่านที่ชอบนาฬิกาหรือสะสมนาฬิกา Monster นี่ก็ไม่น่าพลาดนะครับน่าจะ ควรมีเก็บสะสมไว้ในคอลเลกชันเพราะว่า ยิ่งเป็น Monster Limited นี่แล้วนะครับ ราคาหลังจากที่ในท้องตลาดหมดไปแล้วเนี่ยราคานี้มีการปรับตัวขึ้น มากขึ้นแน่นอนนะครับเหมือนหลายๆรุ่นที่ผ่านมา สินค้าก็จะ มาพร้อมกล่องพิเศษสวยงามนะครับเป็นกล่องสีฟ้าแบบนี้ นี่ มีสกรีนที่คำว่าหนังตะลุงด้วยนะครับ ที่ฝาของกล่องแล้วก็พิเศษรุ่นนี้ก็จะมีแถมสายยางนะครับ สายยางซิลิโคนสีน้ำเงินนะครับเป็นรุ่นเป็นยางซิลิโคนนิ่มแล้วก็มีปลอกเป็นโลหะนะครับเป็นสายอย่างดีของ SEIKO ที่แถมมา แล้วก็จะมีใบรับประกันศูนย์นะครับยิง serial มาให้พร้อม ประกันศูนย์1ปีนะครับพร้อมกับคู่มือ ส่วนกล่องนอกก็สีสันสดใสสวยงามเหมือนกันนะครับกล่องนอกก็จะเป็นนี่ ลายผ้าพื้นเมืองของทางภาคใต้นะครับ ดีไซน์สวยสวย นี่ครับพร้อมโลโก้ SEIKO 30 ปีนะครับเป็นกล่องนอก ถือว่าเป็นนาฬิกาที่เหมาะกับการสะสมจริงๆนะครับ นี่ ภาพรวมกล่องสวยไหมครับ นี่ครับลวดลายสวยงามมากนะครับกล่องนอกนี่กล่องนอกก็จะมี รูปของ เท่งนะครับพร้อมกับคำว่าหนังตะลุงแบบนี้อันนี้ก็เป็นเซตเลยนะครับ ท่านซื้อไปก็ได้เป็นครบชุดใหญ่ไปเลยอย่างนี้นะครับประกันศูนย์1ปีนะครับสนใจก็ติดต่อยังร้านตลาดนาฬิกาได้นะครับ ตอนนี้ยังพอมีสินค้าอยู่นะครับตอนนี้สินค้าก็ใกล้จะหมดแล้วแล้วก็ ถือว่าเป็นรุ่นที่มาแรงแบบ เกินคาดจริงๆนะครับช้าไม่ได้สำหรับรุ่นนี้ ก็ รีบติดต่อเข้ามานะครับติดต่อได้ที่เบอร์ 0850299992 หรือทาง Line ID @taradnalika นะครับ สำหรับวันนี้ทางร้านตลาดนาฬิกาขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับหากท่านต้องการติดตามนาฬิการุ่นใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามตลาดนาฬิกา Channel ของเราด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดสินค้ารุ่นใหม่ๆที่ออกมาอย่างเช่นรุ่นนี้นะครับผม ได้ดูคลิปก่อนก็รีบ เสาะหานะครับสั่งซื้อมาก่อนในช่วงแรกๆราคานาฬิกาก็จะไม่ค่อยสูงนะครับ แต่ถ้ามันหมดไปจากท้องตลาดแล้วนาฬิกากลุ่ม limited กลุ่มนี้ก็มักราคาจะขึ้นนะครับ ไปซื้อตอนนั้นก็อาจจะแพงก็ได้นะครับผม เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ทางตลาดนาฬิกาขออนุญาตกราบสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ